อีกหกเดือนเท่านั้นนะคะแหมเราก็อยากจะรู้นะคะว่าใครจะอยู่ใครจะไปดวงไหนจะขึ้นดวงไหนจะรุ่งดวงไหนจะร่วงนะคะก็มีต้องบอกว่าสินแสชื่อดังของเมืองไทยมาอัปเดตเรื่องดวงกันนะคะทุกคนต้องรู้จักสินแสท่านนี้อยู่แล้วหมอช้างทศพรศรีตุลาสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ภาพรวมของดวงเมืองไทยนะฮะอ่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเนี่ยจนไปถึงสิ้นปีเนี่ย
อ่า
ครับ
ธันวาเป็นยังไง
เป็นยังไง
คือเวลาดูดวงเวลาดูดวงเรื่องดวงเมืองเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องการเมืองอย่างเดียวคือพอคนพูดถึงดวงเมืองปุ๊บเราก็จะคิดว่าเฮ้ยดวงเมืองมันคือการเมือง
ครับ อืม เออ
การเมืองเป็นเพียงแค่ภาษาคณิตศาสตร์เรียกว่าเป็นสับเซตหนึ่งของ
ส่วนหนึ่ง อืม
ของดวงเมือง
ดวงเมือง
ครับ
ในดวงเมืองมีเรื่องของภัยธรรมชาติ
อืม
นะครับวงการบันเทิงนี่ก็เป็น
ดวงเมือง
อันหนึ่งของดวงเมืองด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่า
อ๋อ
ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่
ครับ
หมดโปรโมชั่นแล้ว
อ่าฮะทำไมฮะเกิดอะไรขึ้นครับ
อ้าวก็ยิ่งหนักก็ดีถ้าบอกหมดโปรโมชั่นอ่ะ
อ่านะครับเพราะว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยในทางโหราศาสตร์เนี่ยก็ถือว่าดวงดาวดีๆยังคงอยู่กับดวงเมืองอยู่
อ๋อ
นะครับแต่พอครึ่งปีหลังปุ๊บเนี่ยดวงดาวที่ดีมันย้ายออกไปเกือบหมดเลยนะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่าเหตุการณ์ความวุ่นวายต่างๆในดวงเมืองเนี่ย
เนาะ
ครับ
เยอะขึ้นเอาประเด็นเรื่องน้ำก่อนแล้วกัน
อ่าอ่า
ฮะ
นะครับคือต้องบอกว่า ปีที่แล้วเราเจอมาเยอะนะครับแต่ว่าในทางดวงดาวเนี่ยคือดวงเมืองเนี่ยมันมันบอกไม่ได้ว่าท่วมหรือไม่ท่วม
ครับ
ครับ
อืม
มันบอกได้แค่ว่าน้ำมากหรือว่าน้อย
มากไหมครับปีนี้มาก
นะฮะ
ปีนี้ถ้าเกิดเทียบกันเนี่ยกับปีที่แล้วเนี่ยปีนี้น้อยกว่า
ครับ อ๋
ปีนี้น้อยกว่า
โอ้ถ้าเท่าปีที่แล้วก็ไม่
อ
คือบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะ
ไหว
น้อยกว่าสักกี่เซนนะเซนสองเซน
ดูอ่า
โอ้ไอ้นี่ก็พูดซะไม่ได้ให้กำลังใจเลย
มันคือจะได้รู้ไงเออ
คือคือเวลาดูว่ามากหรือน้อยเนี่ย
ฮะ
ผมยกตัวอย่างอย่างไทยนะก็จะมีคำพยากรณ์ของนางสงกรานต์นะครับถ้าเกิดเราจำได้เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยนางสงกรานต์ชื่อนางกากินี
ครับ อืม ครับ
ตำราเนี่ยก็โหราศาสตร์ไทยเขาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยฝนจะตกหกร้อยหา
อืม
นะครับคุณผู้ชมอาจจะงงว่า
หาหนึ่งมันเท่าไหร่
หาหนึ่งมันเท่าไหร่
เออ
หาหนึ่ง
หาหนึ่งก็แย่แล้วหาหนึ่ง
หาหนึ่งไหม
คือการชั่งตวงวัดของหาหนึ่ง
เวลา เวลาพูดหามองทางคุณก๊อฟเรื่อยเลยผมเห็นหาเนี่ย
นั่นน่ะสิ ผมก็บอกแค่หาเดียวผมก็แย่แล้วนะ
เออ
มาหกร้อยหาเลยเหรอ
หกร้อยหานะครับคือไม่ได้เป็นเรื่องคำหยาบแต่มันเป็นเป็นคำโบราณนะครับ
ครับ
คำวัดมาตราวัด
อ่า
ของน้ำฝน
หนึ่งหาของคนสมัยก่อนเนี่
ครับ
อืม
ยนะครับเท่ากับบาทพระขนาดกลางระหว่างไว้กลางแจ้งพอฝนตกเต็มบาทปุ๊บเนี่ยก็เท่ากับ
อืม
ก็หนึ่งหา
หนึ่งหา อ่านะครับแต่ปีนี้เนี่ยนางสงกรานต์เนี่ยก็บอกว่าฝนเนี่ยจะตกแค่ห้าร้อยหา
อื มอืม
ก็น้อยกว่าร้อยหนึ่ง
น้อยกว่า
ลดไปนิดเดียวเองนี่
อ่านะครับแต่เพียงแต่ว่าไอการที่น้ำท่วมแบบบางทีมันดูแค่น้ำมากน้ำน้อยไม่ได้นะ
ครับ
คือถ้าเกิดน้ำน้อยแล้วเราบริหารจัดการไม่เป็น
ก็ก็มีค่าเท่ากัน
มันก็
อ่า
มันก็หนัก
ท่วมได้
ใช่ไหมฮะ
มันก็หนัก
ดังนั้นผมเชื่อว่าอย่างปีนี้เนี่ยเราเตรียมตัวด้วยนะครับ
เรามีบทเรียนแล้วนะฮะ
อ่า
มีบทเรียนเรามีความมีการเตรียมพร้อมเนี่ยดัง
อืม
อ่าอ่า
นั้นปีนี้ก็น่าจะเอาอยู่นะ
อ่า
แผ่นดินไหวอ่าน้ำเอาอยู่แผ่นดินไหวภัยพิบัติอื่นไฟ
อ่ะแผ่นดิน
แผ่น
เฟยอะไรมีไหม
แผ่นแผ่นดินไหวเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่ภัยจากดินเนี่ย
มันก็มาเยอะนะ
ครับ
ครับ
ดินและไฟนะฮะปีนี้เป็นปีที่ต้องสังเกตกันดีๆนะครับคือมันมีคำพยากรณ์อันหนึ่งจากนางสงกรานต์ปีนี้นะครับก็คือว่าไฟจะไม่ใหญ่ใจกลางเมือง
อืม อ๋อเหรอฮะ
เราลองสังเกตจากหลังช่วงสงกรานต์มา
อ่าฮะ
ข่าวไฟไหม้เนี่ยอันเนี้ยแถวสุขุมวิทเนี่ย
นี่เนาะคอนโด
รถแก๊สหรืออะไรเงี้ย
คุณผู้ชมครับเราบันทึกเทปนี้ไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนและก็ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ที่โรงกลั่นน้ำมันบางจากสุขุมวิทตามที่หมอช้างได้ทำนายไว้จริงๆครับ ถามแบบตรงๆว่าภาพรวมเนี่ยมันจะดีหรือจะร้ายเลยอ่ะมันจะดีหรือมันจะร้าย
อ่า
ครึ่งปีเนี้ย
อ่ะภัยพิบัติธรรมชาติ
จริงๆจริงๆ ถ้าถ้าให้คะแนนดีกว่านะครับก็ต้องบอกว่าครึ่งปีแรกเนี่ยสมมติว่าดวงเมืองเต็มสิบนะ
ครับ
อืม
ฮะ
ครึ่งปีแรกเนี่ยอาจจะได้แบบแปดเก้า
โอ้คะแนนสูง
โอ้โหก็
ถือว่า
นะคะแนน
ดีนะ
ถือว่าถือว่ายังโอเคนะครับ
สูง ครับ
ปีหลังอะฮะ
อืม
แต่ครึ่งปีหลังเนี่ยอยู่ประมาณแบบสี่หรือห้า
เฮ้ยโอ้โห
เออแค่นั้นเองเหรอ
มันลดมันลดลงมาเยอะพอสมควร
เอาถ้ามันลดขนาดนี้ต้องถามคุณหมอว่า จุดดีสุดของไอ้ครึ่งปีหลังคืออะไรและจุดแย่ที่ต้องระวังสุดเนี่ยคืออะไร
ช่วงหน้ากลับมาฟังหมอช้างทำนายเหตุการณ์กันต่อช่วงนี้พักสักครู่ครับ
นะครับในวันวันที่หนึ่งกันยายนนะครับบวกไปไม่เกินสัปดาห์
กันยา
อืม
เดี๋ยวค่อยดูข่าวแผ่นดินไหวถ้าไม่เกิดเนี่ย
ครับ
ผมจะไม่มารายการนี้อีก
เจอกันที่มิตรนิยม
จุดดีสุดของไอ้ครึ่งปีหลังคืออะไรและจุดแย่ที่ต้องระวังสุดเนี่ยคืออะไรถ้ามันตกลงขนาดนี้
ช่วงช่วงที่ดีคือต้องบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดนั้นมันอาจจะเกิดจากสิ่งที่แย่ที่สุดมาก่อน
ครับ
อืม
บางครั้งเนี่ยการเปลี่ยนแปลงในเชิงที่รุนแรงนะครับหรืออะไรที่มันแบบ เหมือนกระตุกใจคนได้อะ
อ่าฮะ
มันทำให้เราเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีขึ้นได้นะครับ
อืม
แต่จุดที่เอาต้องระวังก่อนนะครับเมื่อกี้ได้พูดถึงเรื่องของภัยแผ่นดินไหวด้วยนะครับช่วงเดือนที่เป็นห่วงเลยนะครับก็คือช่วงเดือนกันยายน
ครับ ฮะ อาจจะมีเหรอฮะ
กันยา
จวนละจวนละ
เราพูดเราพูดในรายการไว้เลยก็ได้
อืม
นะครับในวันวันที่หนึ่งกันยายนนะครับบวกไป
กันยา
ฮะ
ไม่เกินสัปดาห์
อืม
เดี๋ยวค่อยดูข่าวแผ่นดินไหว
หนึ่งถึงเจ็ด
หนึ่งถึงเจ็ด
กันยา
ข่าวแผ่นดินไหวที่หกเจ็ดริกเตอร์ขึ้นไปแล้วมากกว่าสองประเทศเนี่ยจะเกิดขึ้น
อ่า
คือหมายความว่า
อืม
ประเทศเราโดนไหมเอางี้ก่อน
ประเทศ
ผมผมว่าคือการระบุ พิกัดเนี่ยในทางทฤษฎีมันยากนะครับแต่
เออมัน
อ่าอ่าอ่าแต่
ผมเชื่อว่า
อาจจะมีคลาดเคลื่อน
ต้องมี
แต่มันต้องมันไม่ใช่แผ่นดินไหวแบบเล็กๆอ่ะมันต้องเป็นแผ่นดินไหวใหญ่
อืม
เป็นข่าวใหญ่ว่างั้นเถอะ
อ่าถ้าไม่เกิดเนี่ย
ครับ
ผมจะไม่มารายการนี้อีก
เพราะว่า
อาจารย์ครับอาจารย์อย่าทำอย่างนั้นสิครับก็ต้องมาสิฮะก็ต้องมาคุยกันต่อว่าทำไมไม่เกิด
ฮะ
ไม่คุณหมอบอกว่า
เออ
จะไม่มารายการนี้อีกเพราะว่าเพราะพวกคุณไม่เชิญมา
ว่า
เออคุณหมอมาแปลก
แต่แต่ถ้าเกิดเกิดเนี่ย
ครับต้องมา
ช่วยเปลี่ยนคุณสมพลออกไปด้วย
เออเออเออ
อ๋อต้องมาอยู่ประจำแทน
เออเราเรา
โอเค
ยอด
พวกเดียวกันนะเราพวกเดียวกันเรา
เอาพวกเดียวกันพวกเดียวกัน
หมอหมอกล้าการันตีอย่างนี้เลยครับว่าวันที่หนึ่งถึงเจ็ด
พวกเดียวกัน
กันยา
ดาวมันแรงดาวมันแรงมากจริงๆเรื่องเรื่องแผ่นดินไหวเราเคยพูดกันไปหลายครั้งผมก็
ดาวมันแรง
ครับ
เคยพูดไปหลายครั้งแต่ว่า
อืม
ครั้งนี้ดวงดาวมันแรงขึ้นนะครับแต่ว่าอีกเปราะหนึ่งเนี่ยคือช่วงธันวาคม
เออ ครับ
นะครับธันวาเนี่ยเป็นช่วงที่ดาวดวงหนึ่งซึ่งหลายคนรู้จักดีเลยคือดาวราหูนะฮะ
ครับผม
อ่าอ่า
จะเป็นดวงดาวที่มีการเปลี่ยนย้ายราศีทุกๆหนึ่งปีครึ่ง
ครับโคจรมาเหรอครับ
ราหูเนี่ยก็จะเริ่มย้ายนะครับช่วงสิ้นปีนะครับย้ายในวันที่สิบธันวาคมบังเอิญในในครั้งเนี้ยมาย้ายตรงกับวันรัฐธรรมนูญพอดีนะครับซึ่งมันอาจจะมีนัยยะอะไรบางอย่างนะครับที่เป็นผลในเชิงของการเมือง
โอ้ อ๋อ
อ่าเป็นไปการเมืองแต่รุนแรงมากไหมคะ
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
ปีนี้เป็นปีที่ดวงดาวเนี่ยเปลี่ยนแปลงบ่อย
ครับ
ถ้าถ้าเทียบกับปีก่อนๆนะบางปีเนี่ยดาวอาจจะเปลี่ยนใหญ่ๆสักปีละครั้งนะครับแต่ปีนี้พอมัน
อืม
สองถึงสาม ครั้งเนี่ยมันหมายความว่าความแรงมันก็จะลดน้อยลง
ฮะ
คือถ้าเกิดมันเหมือนเราเหนี่ยว ค้างหนังสติ๊กค้างไว้นานๆเราดีดไปปุ๊บมัน
ฮะ
ยืดไปยืดไปมันยืดไปแล้ว
มามันก็แรงนะครับ
ไม่ถ้าอย่างนี้หมายความว่าคนที่เขาก็ดูมาแล้วว่าต้นปีเขาชงเนี่ยแต่ดาวเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยไอ้ชงอาจจะไม่ชงก็ได้
เขาจะเปลี่ยนไปด้วยเหรอ
อาจจะเบาเบอร์ไปได้อย่างนี้ไหม
ก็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 มีผลด้วยเหมือนกันนะ
โอ้
คือในในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับต้องบอกว่าสำหรับคนที่ชงเนี่ยก็จะมีถ้าเป็นแบบปีชงนะฮะ
ฮะ
ครับ
ก็จะมีอยู่สี่ปีนะครับก็คือปีมะโรงนะครับปีฉลูปี
อ่า
อืม
มะแมแล้วก็ปีจอ
ฮะ ครับ
ครับ
นะครับสี่ปีนี้เนี่ยพอเข้าครึ่งปีหลังเนี่ยเริ่มดีขึ้น
อ่า
นะครับความแรงของการชงเนี่ยจะเบาลง
อืม โอ
นะครับแต่ว่า
ฮะฮะ
้
มันก็จะมีประเด็นสำหรับในเรื่องแบบที่เป็นเรื่องของราศีด้วยเหมือนกันนะครับคือบางราศีอาจจะดวง
ยังไงฮะ
เอาราศีไหนน่าว่าน่าวิตกเอางี้
เออในในปีของที่ปีชงเนี่ยฮะราศีไหน
น่าวิตก
คือในในช่วงราศีที่ต้องระวังที่สุดนะครับในครึ่งปีหลังเนี่ยก็คือคนที่เกิดในหนึ่งมีสองราศีนะฮะ
ยังต้องระวัง ครับ ฮะ
หนึ่งก็คือคนที่เกิดในราศีตุล
โอ
นะครั้บราศีตุล
ตุล
อุ้ยรอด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 
นะครับ เป็นราศีที่เรียกว่าวัยรุ่นต้องเรียกว่างานเข้าจริงๆดวงดาวที่เรากลัวในทางโหราศาสตร์มากที่สุดคือดาวเสาร์
อืม ครับ
ครับ
มันจะเข้ามาอยู่กับราศีตุลนะครับเรื่องที่จะเกิดขึ้นเนี่ยด้วยความที่เป็นราศีเจ้าภาพเลยนะครับมัน
อ่า
ฮะ
ก็จะเป็น full option มีทุกเรื่องเลย นะครับเรื่องความรักที่อาจจะมีคืออยู่ในวัยของแต่ละคนด้วย
คือคุณคุณหมอช้างใช้คำน่ากลัวเหมือนกันนะ
อ่า
เป็นเจ้าภาพ
โปรโมชั่น
เป็น
เลย
เชิญเจ้า
เจ้าภาพ
งาน
ภาพ
ใช่
เข้า
อ่าคือ
งานเข้า
เขาเรียกเจ้าภาพ
เจ้าภาพใหญ่นะครับคือคือหนึ่งก็คือว่าเอาเอาใน
ฮะ
part ของเรื่องของส่วนตัวก่อนนะครับเรื่องของความรักเนี่ยก็ต้องระวังนะครับใครที่อยู่ในราศีตุลเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มี
ครับ อืม อืม
ดวงพอมันมีดวงดาวแห่งความผิดหวังเข้ามาเนี่ยมันจะต้องมีความรัก
โอ้
อืม
เพราะถ้าไม่มีความรักมันจะไปผิดหวังได้ไง
อืม
ถูกไหมมันต้องมีเหตุที่ทำให้เอ๊ะเราอาจจะไปแอบรักแอบชอบอะไรใครนะครับแล้วก็พอเจอดาวแบบนี้ปุ๊บโอกาสที่จะผิดหวังมันก็จะมีเข้ามาเยอะ
อืม ครับ
และที่เหลือมีหนักอย่างคุณตุลอีกไหมคะหรือว่าพอไปได้เอามีเพื่อนสหาย
มีมีเพื่อนกัน มีมีมีเจ้าภาพร่วม มีเจ้าภาพร่วม
มีเพื่อนตุลด้วย
อ๋อเจ้าภาพร่วมอ่ะ
มีเจ้าภาพร่วมนะครับก็
เจ้าภาพร่วม
คือ
นะครับก็คือราศีเมษนะครับราศี
เมษ
โอ้ย
เมษนะครับราศี
คือ
นี่เมื่อกี้ลุ้นถึงเลยนะโอ้ยรอด
เมษ ราศีเมษคือสิบสี่เมษายนถึงสิบสี่พฤษภานะครับก็เป็นราศีหนึ่งที่ที่ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ครับ อืม โอ้
มันได้ผลในเชิงของดวงดาวคล้ายๆกับราศีตุล
ครับ
นะครับแต่ว่าเรื่องของราศีเมษเนี่ยอาจจะไม่ได้หนักเหมือนราศีตุล
อ่า
อืม
มันจะ
คือถ้าเป็นราศีตุลนี่อาจจะมีสุขภาพร่างกายมีความรักมีการเงินการงาน
รักงานเงินสุขภาพเนี่ย
คือทุกเรื่อง
ทุกอย่างเลย
อ่า
ทุกเรื่อง
แล้วถ้าเกิดเป็นเมษล่ะฮะ
น้าเมธล่ะ
เมษเมษจะเป็นในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนเรื่องของการถูกโกงนะครับเรื่องของหุ้นส่วน
อ๋อ โอ้
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับอันนั้นต้องระวัง
เอาเรื่องวงการบันเทิงบ้างดีกว่าคุยเออคุยไว้นานแล้ว
เออเรื่องใกล้ตัวหน่อยวงการบันเทิงหน่อยจะมีอะไรเฉายังไงไหม
เป็นยังไงหกเดือนเนี้ย ถามนิดเถอะค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าคุณหมอไม่แม่นนะพี่ไม่นับถือแล้วนะคุณหมอว่าพี่จะเลิกกับผัวไหมคะ
ฮะ
นี่นี่นี่ผมก็ทายได้
ฮะ
ผมทายได้
เอาทำไมอ่ะ
เลิกไปนานแล้วด้วย
อาจารย์ก๊อฟช่วยหน่อยอาจารย์
อ๋อเหรอ
อาจารย์ก๊อฟเนี่ยรู้เลิกไปนานแล้วด้วย
อาจารย์ก๊อฟ
อ๋อเหรอเหรอ
นี่พี่ก๊อฟพี่ตุ๊กโทษนะฮะคงไม่ต้องปรึกษาหมอดูปรึกษาคุณหมอดีกว่าแล้วอัลไซเมอร์ไหม
เออเลิกไป
คงไม่ต้องหมอดูแล้วมั้งฮะที่อย่างนี้
อืมอืม
แหม อ่ะคุณอยากรู้อะไร
อยากรู้ราศีไหนเฮง
The best ของปีนี้เนี่ยมีสองราศี
เอาแล้ว
โอ้
นะครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอา
ยขอลุ้นขอลุ้นขอลุ้น
นะครับหนึ่งนะครับ
แล้วเอาแล้ว
เอาเป็นอันดับสองก่อนแล้วกัน
ครับ
อ่ะสองก่อน
นะครับอันดับสองเนี่ยก็คือคนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับ
อือหือ
พิจิกคือวันที่
พิจิก อ่าพิจิกเนี่ยนะครับแต่ละปีไม่เท่ากันนะครับประมาณนะครับก็คือวันที่สิบหกพฤศจิกาย
ครับ ครับ
ถึง
นนะครับถึงวันที่สิบห้าธันวา
อ่าพิจิกอ่า
นะนะครับนั่นคือพวกกลุ่มพิจิกนะ
ดีดี
อ่า
ครับหรือลัคนาราศีพิจิก
อันนี้ อ่า
อันดับสองอันดับสอง
อ่าอันดับสอง
และอันดับอันดับ
อันดับหนึ่งแล้วฮะ
หนึ่ง
อันดับหนึ่งอ่านะครับผู้เข้ารอบอันดับหนึ่ง
And number one is
ครับ
เลยนะครับก็คือราศีพฤษภ
โอ้ย
นะครับสิบห้าพฤษภาถึงสิบสี่ มิถุนา
พี่ไก่เหรอ
ถูกต้องนี่คุณต้องเกาะดวงผมไว้นะจะบอกให้รายการนี้อยู่ได้เพราะใคร
เออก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 อ ผม
เพราะใครวะ
ไม่รู้
สิบห้าเลยนะ
เพราะเนี่ยเพราะเพราะเนี่ยที่ที่อยู่ตามใต้ข้างหลังเนี่ย
เนี่ยก็นี่แหละเพราะนี่ละ
เพราะเนี่ย
เพราะเพราะสิ่งเหล่านี้เพราะท่านเหล่านี้
เพราะนี่เพราะนี่
สิบห้าเลยนะครับ
สิบห้าพฤษภาถึงสิบสี่มิถุนายนนะครับ
สิบห้าพฤษภ
ดีเลยอันดับ
เออ
เป็นราศีที่เป็นอ่ะ
หนึ่ง
เอาเรื่องความรักก่อนนะครับใครที่เป็นโสดอยู่คุณผู้ชมที่เป็นโสดอยู่
ฮะ ครับ
นะครับเตรียมตัวได้เลย
ทำไมฮะ
เกณฑ์ความรักครั้งใหม่เนี่ยกำลังมา
จะมา
สละโสดหรือคนที่คบกันอยู่โอกาสจะมั่นจะแต่ง
จะมา
สูง
อ๋อ
หลังจากนี้ครึ่งปีหลังนี้
สูง
มีแน่นอนดังนั้นราศีนี้ถือว่าเป็นราศีที่ดวงเรียกว่า
โอ้อ่า
ทุกอย่างจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะเรื่อง
อ๋
เออ
ความรัก
อ
เรื่องงานหรืออะไรก็ตามนะครับการเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ
เออ
และอย่างนี้
อ่า
อ่า
คนคนเรียกประชาชนเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการทำให้ดวงเมืองดีขึ้นได้ไหมคะ
อ่า
ผมว่าสิ่งสำคัญนะฮะการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ครับ
อืม
คือบางครั้งเนี่ยปัญหาหลายๆอย่างมันอาจจะเกิดจากเราไม่รู้จักหน้าที่ตัวเรานะ
อ่า
ในทางดวงก็เหมือนกันผมว่าอย่างน้อยพอเราเริ่มรู้แล้วเอ๊ะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดความรุนแรงนะครับน้ำใจของคนไทยเราเห็นตั้งแต่สมัยน้ำท่วม
ฮะ
อืม
นะ
อ่า
อืมอืมก็ช่วยกันนะ
ครับคนมามาช่วยกันนะครับทุกคนรู้ว่าหน้าที่ตัวเองจะต้องทำอะไร
ครับ
ผมว่าความความมีสติความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะฮะ
ครับ
อืม
จริงๆทุกอย่างเนี่ยส่วนสำคัญก็คงมาจากตัวเรานะครับเราเป็นผู้ที่กำหนดนะครับดวงดาวเป็นเพียงแค่แผนที่ให้กับเราเรา
อืม
อืม
จะเลือกเดินหรือไม่เดินนั้นเนี่ยอยู่ที่ตัวเรา
อืม
ผมว่าไม่ว่าแผนที่นั้นจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าเกิดเราเดินด้วยความไม่ประมาทและมี
อืม
ฮะ
สติเนี่ยความสำเร็จก็เกิดขึ้นกับทุกคนได้ครับ
อืม
โอ้โหขอบพระคุณมากค่ะ
ดีจังเลยเว้ย ขอบคุณหมอช้างนะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณหมอช้าง
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
หมอช้างนะ
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
หมดเวลา
และต้องขอขอบคุณด้วยนะครับวันนี้
ครับ
ค่ะ
ขอขอบคุณ His and Her ครับ
ครับผมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับตราซื่อสัตย์ครับ
ฮะ บี เอส ซี
วาโก้ค่ะ
ครับพบกันใหม่กับมิตรนิยมอาทิตย์หน้านี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยับกับเบรกก็ไม่มิด มิด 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 เจอกันที่มิตรนิยม